แบบนี้ต้องอัดกรอบติดฝาผนังร้าน สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับรอบที่สองครับผม จะลงเงาให้มันแล้วว่าซั่นมื้อนี้โอ้ยบ่ต้องห่วง ก็ รอบที่แล้ววันที่หกครับผมลูกค้าก็ซักไปก็ ลอกเบิดเก็บเลยครับ เห็นบ่ครับมองตีนจุ่มเสือเนี่ยลอกเลยได้ครับเนี่ย อ่าลูกค้าแบบโอ้วันมื้อที่สามนี่ลอกเลยครับเป็นพี่นัทว่าซั่นโอ้ยาดีครับว่าซั่น กะไว้ของแท้เนาะครับ เพราะว่า ม่อนอิงครับผมเป็นครีมทาน ดูแลรอยสัก อย่างดีเลยครับผมมื้อที่สามนี่ลอกอีหลีครับ อันนี้เป็น รอยสักครั้งแรกของลูกค้าเด้ครับเนี่ย กะ ไว้ก็ธรรมดาครับก็ต้องลอกให้มันงามๆเนี่ยนะก็แนะนำเลยครับผมเพราะว่า ลูกค้าว่าเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าวันที่สามเนี่ย เป็นเกล็ดบางๆลอกออกเลยครับอ่าเริ่มลอกเลยวันที่สามเนี่ยท่าน ก็เหมาะสำหรับคนที่ เดินทางไปนั่นไปนี่หรือว่าอยากฟ้าวให้มันเลี้ยวนะครับ อยากซักเลี้ยวแล้วก็ฟ้าวโซ่งสินะ มันจะลดอาการคันน้ำได้ครับ ลดอาการระคายเคืองแหละครับภาษาไทยกับภาษาบ้านเฮาก็ลดอาการคันครับผม แล้วก็แห้งเร็วลอกเร็ว แล้วก็ผิวสวยสุขภาพดีครับผมบำรุงผิวพร้อมลดอาการอักเสบครับผมก็อยากแนะนำให้ใส่เลยล่ะครับเพราะว่าถ้าบ่ดีนี่ ผมบ่เอามาปั่นลูกค้าลูกค้าใส่หรอกครับ มันก็สิเสียผมเนาะจักสิว่าจังใด ก็คือ พี่ยศ พี่ยศแทททูอาร์ตออนิวครับผมร้านสักลายบุรีรัมย์ครับเพิ่นก็ แนะนำเห็นเพิ่นใส่โดนล่ะครับพี่ยศอยู่บุรีรัมย์ก็สุดยอดครับก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยพู้นล่ะก็ไอดอลผมเนาะก็เก่งทุกทุกทางทุกด้านเลยครับผมบ่ว่าจะเป็นงาน โอ้งานเลี้ยวงานหยังเข้าไปเบิ่งเลยครับไอ้ชื่อเฟซเพิ่นน่ะ ยศแทททูอาร์ตออนิวครับสุดยอดขั้นเทพครับผมไปเบิ่งอันฝีมือพ่อโลด ถ้าว่าผมเว้าโพดก็ได้ผมก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่งของไทยครับผมเพราะว่าเก่งในหลายด้านเนาะครับเนาะ แต่เป็นในหนังจีนก็สิเส้าหลินบูตึ้ง ง้อใบ เป็นเบิดครับแบบโอ้โหยอมเลยต่อไปเก่งทุกด้านก็ต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งครับผม ก็โอ้เพิ่นเห็นเพิ่นใส่มาโดนแล้วครับผมก็ลองอัน ทักไปเอากับเพิ่นมาใส่บัดนี้ใส่ดีครับผมก็โอ้ยยาวเลยขอสปอนเซอร์แล้วครับเพราะว่าว่ามันมันใส่ดีนะ กะ แขนนี่บ่ครับรวมๆนี่เก้าชั่วโมงครับผม รอบนี้ใส่ครีมชาไป สามหลอดเออ ซักไปประมาณสองชั่วโมงกว่าเกือบสามชั่วโมงกับพักแล้วก็ทาอีกครับผมแล้วก็นำยาวเลยครับบาดนี้ก็ ก็ธรรมดาเนาะครับยังซักใหม่ๆยังบ่ลึงเข็มอยู่ก็ที่ธรรมดา ก่อนกลับบ้านเพิ่นบอกว่าแขนข้างข้างขวายังว่างอยู่ครับพี่นัทว่าซั่นโอ้ยจัดไปครับผมว่าลูกค้าผิวดีครับผม เดินทางมาจากจังหวัดนครพนมครับเกือบสองร้อยโลต่อไปก็ว้าย มาฮอดกะทาครีมชาไปสองหลอดครับที่แรกก็บ่ายโมงตรงครับจังได้ซักกันเนี่ย เริ่มงานบ่ายโมงตรงซักกันแล้ววังทุ่มครึ่งนี่ครับ ก็หาชั่วโมงกว่าละก็แถมไปครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าพักพักไปอีกชั่วโมงนึง ไล่ๆรวมแล้วสิประมาณห้าชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็ ขอบคุณแฟนตัวยงแฟนเพจทุกท่านเลยครับผมที่เขามา กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ให้กำลังใจช่างนัทได้พากอยู่ซุมื้อนี้แหละครับตลอดเวลาเลยครับผม บ่เคยถิ่มบ่เคยปะครับผมทั้งทั้งที่ไม่ได้ไปบอกให้มาคอมเมนต์ทุกโพสต์เลยครับแต่ด้วยใจเนาะครับเพิ่นก็โอ้มันมันผ่านนะครับจักสิว่าจังไดก็สุดยอดแล้ว ผู้ใดสิเอาเวลาที่มีค่าเจ้าของมาคอมเมนต์ซุมื้อซุมื้อนี่ ผมก็โอ้ยอมรับหัวจิตหัวใจครับขอเคารพขอกราบหัวใจเลยครับผมขอบคุณมากๆครับผม ถ้าผู้ใดติดตามก็สิเห็นบ่กี่คนหรอกครับที่มาคอมเมนต์น่ะผมก็ไล่ทักแชทส่งเสื้อไปให้เด้อครับผม ก็ เพราะว่าเสื้อมันเฮ็ดมาบ่กี่ตัวนะครับออกออกแบบมาแค่ห้าสิบตัวนึงนะครับ ก็ เบิดนี่ก็จะจะจักว่าสิเซาแจกเลยครับหรือว่าถ้าได้ยอดวิวขึ้นสูงอีกอนาคตก็สิเฮ็ดแจกอีกไปเรื่อยๆครับผมตาม ตามฐานฐานฐานยอดวิวเนาะ เพราะว่าตอนนี้เพจก็ติดแดงอยู่ถ้าผู้ใดเก่งก็ มาดูแลยังไงก็ได้ครับผมเพราะว่าโอ้ย ก็บ่บ่ได้เก่งด้านนั้นครับก็เลยอ๋อเซ็ดหล่วยแบบนี้ถือว่าแล้วครับผม ลูกค้า มักตาสีฟ้าครับผมที่แรกเป็นอัน ตาสีเหลืองเนี่ยต้นฉบับนะครับก็เลยเอาตาสีฟ้าครับพี่นัทว่าซั่นว้ายเบิ่งเอาโลดครับ มิตินี่เอ้ยแบบนี้ต้องอัดกรอบครับขึ้นข้างฝาร้านเลยต่อไปบ่ต้องห่วง เห็นแท้ครับผู้ใดมาเนี่ย มื้ออื่นก็เป็นงานแขนยาวครับผมต่อเติมให้มันเต็มเป็นงานทางทางยุโรปประเทศสูตรอิหยังนะครับร่วมกัน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ